สวัสดีค่ะ ดิฉันดรนวลศรีทยาพัชรนะคะ ในวันนี้ดิฉันจะขอกล่าวถึงสารเคมีเกษตรเป็นหลัก เนื่องจากว่าดิฉัน มีประสบการณ์การทำงานตั้งแต่เริ่มรับราชการ แล้วก็จนเกษียณอายุ แล้วก็จนกระทั่งผูกพันมาจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ในเรื่องสารเคมีเกษตรทั้งนั้น สารเคมีอันนี้ก็คือเพสติไซด์สารเคมีเกษตรเนี่ยนะคะ หรือภาษาบ้านๆก็คือยาฆ่าแมลง ซึ่งความจริงเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะแมลงแค่นั้น สารเคมีอันนี้ก็จะรวมทั้ง โรคพืช แล้วก็วัชพืชด้วย ในมุมมองของเกษตรกรหรือผู้ผลิตพืชเนี่ยอาจจะเห็นสารเคมีเกษตรเนี่ยเป็นพระเอก เพราะว่าเขาได้ใช้ในการแก้ไขปัญหาแล้วก็อุปสรรคของการปลูกพืชซึ่งเสียหายจากการระบาดทำลายของศัตรูพืชนะคะ สารเคมีเกษตรเนี่ยจึงเป็นปัจจัยการผลิตทางเกษตรที่สำคัญในการผลิตอาหารเพื่อเลี้ยงประชากรของโลก และก็ ส่งออกเพื่อทำรายได้ให้ประเทศ และรวมทั้งให้ช่วยแรงงานให้สามารถมีรายได้เลี้ยงตัวเองและเลี้ยงครอบครัวนะคะ วันนี้เขาจะพูดถึงอันตรายแล้วก็ผลกระทบที่สำคัญ ซึ่งมีสองประการ คืออันแรกก็เกิดจากสารตกค้าง residue ที่เหลืออยู่บนพืชนะคะ ภายหลังการใช้ แล้วก็หรืออาจจะเหลือตกค้างอยู่ในสิ่งแวดล้อม ในดิน ในน้ำ ในบรรยากาศ แล้วก็ในสัตว์ป่าเป็นต้น ในความเป็นจริงเนี่ยนะ ส่วนสิ่งที่ทำให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภคเนี่ยไม่ได้เกิดจากเพสติไซด์แต่เพียงอย่างเดียวนะคะ เกิดจาก หลายหลายสิ่ง ซึ่งคนอาจจะลืมนึกถึงนะคะ เพราะว่ามีพิษและอันตรายสูงเช่นกัน เช่นเชื้อโรคต่างๆเนี่ยนะคะ พวก pathogenic microorganism ซึ่งประกอบไปด้วยแบคทีเรียไวรัส แล้วก็เชื้อรา ซึ่งอาจจะติดมาจากตั้งแต่กระบวนการปลูกพืช การผลิตอาหาร การเก็บรักษาและการขนส่ง ที่การควบคุมความสะอาดเนี่ยไม่เพียงพอ หรือว่าเชื้อราพวกไมโครท็อกซินนะคะ เช่นอะฟลาท็อกซิน ที่คนรู้จักดี แล้วก็โอคราท็อกซินเนี่ย ถ้าพบในอาหารเนี่ยจะเป็นอันตราย สูง ถือเป็นสารก่อมะเร็ง สารอื่นก็อย่างเช่นสารที่เติมลงไปในอาหารเป็นพวก food additive นะคะ เช่นสารปรุงแต่งต่างๆ รวมทั้ง สารกันบูดนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีสารโลหะหนัก ซึ่งติดมาจากกระบวนการทางอุตสาหกรรม เช่นพวกปลอดตะกั่วสารหนูเป็นต้น เหล่านี้ล้วนก่อให้เกิดพิษและอันตราย เช่นเดียวกับเพสติไซด์หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ อีกอันหนึ่งก็คืออันตรายต่อผู้ใช้ที่ expose จากการใช้สารเคมีโดยที่ว่าขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องก็ทำให้เกิดพิษอันตรายนะคะ ทั้งสองประเด็นนี้ทำให้สารเคมีเกษตรเนี่ยมีภาพลักษณ์ที่เป็น bad image ต่อผู้บริโภคซึ่งรับข้อมูลข่าวสารด้านเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นจากสื่อซึ่งขาดความรู้ความเข้าใจในหลักวิชาการ หรืออาจจะเกิดจากการถูกโจมตีโดยกลุ่มที่เรียกว่า anti pesticide ทำให้สารเคมีเกษตรเนี่ยต้องตกเป็นจำเลยของสังคม บ่อยครั้งที่มีการเสนอให้ยกเลิกการใช้ pesticide โดยใช้อารมณ์และก็ความรู้สึก โดยปราศจากการประเมินข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งจำเป็นจะต้องใช้ risk assessment นะคะ มีการประเมินผลกระทบที่เกิดขึ้น แล้วก็เปรียบเทียบกับประโยชน์ที่ที่ได้รับนะคะ ในปี หนึ่งเก้าแปดห้า เอฟ เอ โอ ได้ร่างจรรยาบรรณขึ้นมาเรียกว่า International Code of Conduct on the Distribution and Use of Pesticides เป็นจรรยาบรรณให้แก่ภาคธุรกิจและผู้ใช้สารเคมีรวมทั้งผู้เกี่ยวข้องต่างๆ แต่ไม่ใช่กฎหมายนะคะ อย่างไรก็ดีหลายประเทศก็ได้ใช้เป็นแนวทางในการร่างกฎหมายเกี่ยวกับวัตถุอันตราย ต่อมาก็ได้ มีมีมีผู้ที่เห็นดีเนี่ยนะเห็นดีงามเนี่ยก็เข้ามาร่วมด้วยหลายองค์กร เช่น ดับเบิลยู เอช โอ แล้วก็องค์การพิทักษ์สิ่งแวดล้อมคือ ยู เน็ป นะคะเป็นต้นได้ปรับปรุง เปลี่ยนแปลงแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น International Code of Conduct on Pesticide Management คือเน้นในเรื่องของ Management และคำแนะนำเนี่ยได้ขยายให้ครอบคลุมถึง Public Health Pesticide แล้วก็ Vector Control ให้เป็นไปในแนวทางเดียวกันด้วย เป็นที่ยอมรับทั้งภาครัฐธุรกิจแล้วก็เกษตรกรนะคะว่า คำแนะนำเหล่านี้ล้วนมีประโยชน์แก่การปฏิบัติตาม แนวทางเรื่องการขึ้นทะเบียน แล้วก็การยกเลิกการใช้สารเมื่อเข้าใจว่ามีอันตรายและมีผลกระทบเนี่ย คำแนะนำก็คือจะต้อง based on risk assessment ที่เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็รวมทั้งต้องดูในเรื่อง risk management ประกอบด้วยนะคะอย่างเช่นว่ามี สารที่เราคิดว่ามีมีพิษและอันตรายเกิดขึ้นเนี่ยเราจะบริหารจัดการลดความเสี่ยงยังไง อันนี้ถ้าบริหารจัดการลดความเสี่ยงแล้ว ผลก็ยังรับไม่ได้ อันนี้ก็จึงจะพิจารณาระงับการใช้นะคะ cancellation ไม่ว่าจะเป็นสารเคมีเกษตร อุตสาหกรรม และสาธารณสุขก็ตาม สิ่งสำคัญคือต้องทำความเข้าใจกับข้อมูลต่างๆ และปรับให้เข้ากับ local condition โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เราก็จะได้ข้อมูลที่เหมาะสมช่วยแก้ปัญหาและบรรเทาปัญหาต่างๆลงได้ และนอกจากนี้เรายังสามารถนำสารเคมีเหล่านั้นมาใช้ประโยชน์ในกิจการต่างๆ เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจของชาติให้มีการเติบโตอย่างยั่งยืนได้ หน่วยราชการเนี่ยนะคะก็ได้ตั้งคณะทำงานขึ้นมา คณะทำงานนี้มีชื่อว่าคณะทำงานพิจารณายกเลิกการใช้สารเคมีที่เป็นพิษและอันตราย ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากการดำเนินงานของทางราชการทั้งนั้นค่ะ เนื่องจากว่าเรามีข้อมูล เรามีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมนะคะ แล้วก็มีการติดต่อประสานงานกับต่างประเทศ องค์กรต่างๆเนี่ยเรารับข้อมูลนะคะ แล้วในคณะอนุกรรมการเนี่ยจะประกอบไปด้วยหน่วยราชการ องค์กร เอกชนนะคะแล้วก็ภาคเอกชนธุรกิจเอกชนซึ่งเป็นเจ้าของ Product บางครั้งเนี่ยเรายังเชิญเข้ามาประชุมนะคะเพื่อว่ามันจะได้เป็น brainstorm แล้วก็ได้รับความยินยอมพร้อมใจจาก ทุกทุกหน่วยงานในสมัยปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่จะเริ่มจากองค์กรซึ่งเป็น anti pesticide นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเสนอแนะอะไรต่างๆเนี่ยก็มักจะไม่ได้รับความยินยอมพร้อมใจจากเกษตรกรแล้วก็ภาคธุรกิจนะคะมันมันตรงกันข้ามกับแต่เดิมแต่เดิมเนี่ยราชการดำเนินการและการดำเนินการเป็นไปอย่างเหตุผลแล้วก็ เที่ยงตรงและยุติธรรมนะคะแล้วก็ based on ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลยทุกคนเห็นพ้องว่าควรจะยกเลิกและการยกเลิกเนี่ยก็ไม่ได้ยกเลิกทันทีทันใดนะคะมีระยะเวลาทิ้งระยะเวลา phase out ให้สารเนี่ยค่อยๆหมดไปเองเพียงแต่ไม่อนุญาตให้มีการนำเข้าไม่อนุญาตให้มีการผลิตนำเข้าอะไรอีกนะคะ ในเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็เป็นเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันของจรรยาบรรณนะคะที่จรรยาบรรณ Code of Conduct เนี่ยได้แนะนำไว้ว่าในภาคธุรกิจไม่ใช่คำนึงถึงเรื่องของการขึ้นทะเบียนอย่างเดียวไม่ใช่ว่าพอขึ้นทะเบียนได้แล้วก็เป็นอันสิ้นสุดนะคะสิ่งอันหนึ่งที่ควรคำนึงถึงอย่างยิ่งก็คือ post registration ระยะหลังจากขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยภาคธุรกิจเนี่ยควรจะมีส่วนรับผิดชอบในการที่จะดูแล Product ของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ความรู้ นะคะเป็นเป็น training นะคะ training ให้ให้ทราบว่าวิธีการใช้ที่ถูกต้องเนี่ยทำอย่างไรแล้วก็ในเรื่องของการตรวจสอบ Product ของตัวเอง Product Stewardship ดูว่า Product เนี่ยมันมีประสิทธิภาพเป็นไปตามฉลากไหมเมื่อมาใช้กับประเทศไทยและนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องแนะนำเรื่องความปลอดภัยการเก็บรักษาแล้วก็การดูแลเรื่องของ waste ไม่ว่าจะเป็นภาชนะหรือว่า สารเคมีที่เหลือเนี่ยควรจะทำยังไงเหล่านี้เนี่ยมันเป็นหน้าที่ไม่ใช่หน้าที่ของราชการอย่างเดียวเป็นหน้าที่ของ ธุรกิจเอกชนด้วยที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกันค่ะ